พนมครับ
น้องกล้อง260น้องกล้อง
ครับน้องกองลงแล้ว260ส่วนน้องน้ำหวานตอนนี้มันอยากสีไหลๆเด้ออยู่ในฝ่าดำๆครับ
มีอีกว่าแหง
เอาสิปล่อยบั้งไฟแสนมันมีหูบ่ นะครับทีมงานของเทพพนม ขอบคุณทั้งผู้ช่วยฟ้องคำขอนำใส ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ยืนยันตัวเลข13ขีดมาไพ่ดำนอก
ถูกต้องถูกต้อง
ผู้ช่วยทองคำก่อน้ำใสผู้ให้การสนับสนุนนะครับนาทีของทีมงานเทพพนมครับ เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสุกสูงลงตาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงาน เทพพนมจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปเลยไป
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ พุทโธนะโมเป็นเจ้า
โอ้พุทโธนะโมเป็นเจ้า
ไปที่เบาเรื่องบุญบั้งไฟ
ไป ที่ว่าเรื่องบุญบั้งไฟ
แต่สมัยพญาของเป็นใหญ่
แต่สมัยพญาของเป็นใหญ่ ไว้อย่าไหลเด้อ โยกแล้วโยกแล้ว ว่ายว่ายว่าย คือไว้เถอะคือไว้เถอะ โยกขึ้นไปโยกขึ้นไป โอ้ มันโยกลงมาต่ำครับเนาะ
พอได้ลุ้นได้ที่ ดินดีไหลลึก
เป็นการว่างหางบัดนี้
ครับทั้งอปพลเด้อร่องท่านเจ้าจัดใช้รถเข้าเส้นนี้เด้อบาดนี้ รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานก็จะให้เข้ามาเด้อบาดนี้ สร้างแล้วก็ให้เจ้ามาใกล้
ร้อยผ่าน พอเดินพอมาได้หางดี ดูที่ระดับเลย
ครับเบิ่งกันนะครับความสีบ้าบางๆก็เป็นบั้งไฟที่บินดีแต่ไหลเลยพอประมาณครับการว่างหางอยู่ในเกณฑ์เบรกได้ขวางได้ครับ รุ่นที่ระดับรุ่นที่องศาพอหรือไม่กับตัวเลข เบิ่งกันไปเรื่อยๆผ่าปีออกที่ต้องเข้าครับ ให้ความสนใจด้วย เบิ่งคักๆนะครับ เบิ่งคักๆนะครับตอนนี้กำลังได้หาทิศนะครับขีด60ได้พอนะครับ ได้บ่ เดี๋ยวพาไปเว้าเรื่องหมวกเว้าเรื่องเกิบก่อน เว้าเรื่องเกิบก่อนนะครับ สิมาหาเป็นดำๆยังไง ถ้าไปความสนใจนะครับตอนนี้กำลังได้70นะครับ ได้บ่ได้เบิ่งกันบางเทื่อชนะหาวีบางเทื่อแพ้หาวีนะครับพี่น้องต้องให้ความสนใจมากๆ80ผ่าน ไหวบ่ไหวเลข10วินี่ เลข10วิไหวบ่ ตอนนี้ได้90เบิ่งคักๆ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 300ผ่านครับไหวอยู่ครับเลข10วิไหวอยู่
สะอาดสะอาด
ครับ10วิไหวอยู่ครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ ตึง310